ชนแล้วเนี่ยไม่ได้หนีไปไหนคุณสายชนนะครับ
ค่ะ
แต่เจ้าที่ตำรวจเองก็พาผู้ชนเนี่ยผู้ขับรถชนเนี่ยไปไว้ในรถ
ค่ะ
191 ก่อน
ค่ะ
เนื่องจากว่ามีญาติเนี่ยครับอยู่ในญาติของผู้ตายเนี่ยอยู่ในอารมณ์ที่โกรธแค้น
เสียใจโกรธด้วยนะคะ
นะครับ จากการสอบสวนครับทราบว่าก่อนเกิดเหตุนั้นผู้ตายไปงานศพของเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ แล้วก็เดินทางกลับมา ก็มาเสียชีวิตเนื่องจากโดนรถชนนะครับ
อืม ค่ะ
ทั้งนี้ครับทางนายราชวิทย์ก็ให้การกับตำรวจว่าตัวเองขับรถประมาณ 80 กิโลเมตรต่อ1ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แต่บริเวณดังกล่าวเนี่ยมันมืดมากไม่มีแสงไฟเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้มองไม่เห็นและไปชนขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้ครั้งนี้เกิดขึ้นนะคะ
ใช่ ส่วนตนนั้นต้องบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ แล้วก็
ค่ะ
อยากให้เป็นอุทาหรณ์แล้วกัน
ดิฉันก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคนขับชนนะคะโทรแจ้งตำรวจ
ครับ น่าคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
ด้วยนะคะน่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าดูเส้นทางนี้แล้วน่าจะเปลี่ยวมากไม่มีใครนะคะ
ปกติเปลี่ยวแล้วก็มืดจริงๆ นะครับ
ก็เนี่ยค่ะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะถึงแม้ว่าบางทีขับอย่างระมัดระวังแล้วนะคะแล้วก็บางคนก็เขาก็เดินอย่างระมัดระวังแล้วก็ตามแต่ว่าอุบัติเหตุมันก็เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะการออกมีอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากบอกคุณผู้ชมก็คือว่าถึงแม้ว่าเราจะระมัดระวังแล้วแต่ว่าหมายถึงว่าเครื่องแต่งกายบางทีเราแต่งตัว
ใช่ บางครั้งเนี่ยกลางคืนเนี่ยอย่างที่เราเคยเรียนมาเลย
กลางคืนใช่ค่ะ
ไม่ควรที่จะใส่สีกรมท่าสีมืดๆสีดำ
สีดำสีน้ำตาลที่บอกว่ามองไม่เห็นว่าเป็นใครนะคะควรจะใส่เสื้อสีสว่างๆหรือไม่ก็ต้อง
มันมองไม่เห็น นะครับ ใช่ อันนี้จริงๆนะ
ไม่ควรจะเดินคนเดียวหรือไม่ก็ต้องมีสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะให้เห็นว่าเราเดินอยู่อะนะคะแต่
ใช่ ใช่นะครับ มันเป็นเรื่องที่อาจจะไปมองว่าไกลตัวเนาะ
ก็แสดงความเสียใจกับญาติๆด้วยแต่ว่าบางทีทางคุณตานี่นะคะที่เสียชีวิตเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นแถวบ้านคงไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะเป็นแถวบ้านก็เลย
ครับ ใช่ เดินประจำ
เดินประจำอะไรอย่างนี้นะคะก็อย่าเขาเรียกว่าอย่าประมาทโดยเด็ดขาดนะคะต้องดูแลในเรื่องของความปลอดภัยของตนเองด้วยนะคะ
นะครับ ประมาท เอาละครับเดี๋ยวไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาชมกันต่อครับ
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถช่วยลดภาวะโลกร้อน ลดภัยพิบัติได้อย่างง่ายๆ ลดการใช้พลังงานในบ้าน ด้วยการปิดโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ เครื่องเสียง และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เมื่อไม่ใช้งาน ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอย่างประหยัด ลดการตัดไม้ทำลายป่า เพิ่มเครื่องฟอกอากาศให้กับโลก ด้วยการปลูกต้นไม้ เรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนทำได้ หรือจะปล่อยให้เป็นเรื่องง่าย ๆ ที่เราไม่เคยคิดจะทำ คำตอบอยู่ที่ใจคุณ สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน ประกอบด้วยประเทศสมาชิก 10 ประเทศ ได้แก่ ประเทศไทย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ บรูไน เวียดนาม ลาว พม่า และกัมพูชา สนับสนุนการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียน คือการเป็นชุมชนหรือสมาคมเดียวกันให้แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2558 เพื่อสร้างความเข้มแข็ง เพิ่มอำนาจการต่อรอง และเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันในเวทีระหว่างประเทศ ให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ร่วมกัน และพัฒนาประเทศในภูมิภาคไปพร้อมๆกัน มาร่วมกันสานฝันสู่ประชาคมอาเซียน 2558 ภายใต้คำขวัญ 1 วิสัยทัศน์ 1 เอกลักษณ์ 1 ประชาคม ชีวิตคุณไม่ใช่การ์ตูน หากไม่สวมหมวกนิรภัย ครั้งต่อไปจะไม่มีโอกาสแก้ตัว ด้วยความปรารถนาดีจากสทท.ตรัง ชีวิตคุณมีค่าไม่พึ่งพายาเสพติด ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง
ครับ
ค่ะ เรื่องของยาเสพติดนะคะ
ก็เรื่องใช่ครับยิ่งช่วงใกล้ปีใหม่เนี่ยวัยรุ่นบางคนต้องบอกตรงเลยว่า
ค่ะ
อยากจะสนุกกันอยากจะปาร์ตี้กันนะ
ใช่ค่ะ
บางครั้งเนี่ยมันไม่สนุกอย่างที่เราคิดหรอกนะครับ
ใช่ ก็อย่าเป็นเขาดาวที่แสนเศร้านะคะอย่าเป็นเขาดาวที่แสนสุขแล้วตื่นเช้ามารับอรุณวันใหม่ช่วงปีใหม่ที่ดีๆแล้วกันนะคะ
ครับ นะ ตื่นเช้ามา
ค่ะ
ทำกิจกรรมดีๆนะครับเปิดปีใหม่
ค่ะทำบุญตักบาตรนะคะ
ใช่อะไรประมาณอย่างนั้น
อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
เอาละครับ
ก็ให้เป็นปีใหม่ที่มีความสุขค่ะ
ครับผมเอาละครับเดี๋ยวไปชมบ่าวเอกกันนะครับวันนี้เขามีอะไรไปชมกันครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการทีวีบริการครับวันนี้ก็มีข่าวฝากข่าวประชาสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดตรังครับมาฝากท่านผู้ชมกัน มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับ คณะรัฐมนตรีครับ มีมติครับให้ปรับอัตราค่าแรงขั้นต่ำครับเป็นวันละ300 บาททั่วประเทศ มีผลตั้งแต่วันที่1 มกราคม 2556 เป็นต้นไปครับ จึงขอประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับและประชาชนทั่วไปได้รับทราบทั่วกันครับ สำนักงานวัฒนธรรมรวมสมัยครับข้อเชิญเด็กเยาวชนและประชาชนนะครับในพื้นที่5จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับรวมประกวดงานเขียนครับเรื่องดีๆที่บ้านเราประจำปี 2556 ครับเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2556 ครับสามารถดูรายละเอียดนะครับได้ทาง www.ocae.go.th ครับหรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 422 8828 ได้ในวันและเวลาราชการครับ สำนักงานขนส่งจังหวัดตรังครับ ให้บริการตรวจสภาพรถนะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2556 ครับณสำนักงานขนส่งจังหวัดตรังนะครับและสำนักงานขนส่งจังหวัดตรังสาขาห้วยยอดนะครับ ผู้สนใจครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 230 473 ได้ในวันและเวลาราชการครับ มาต่อกันที่ค่าสอบราคากันบ้างครับโรงเรียนบ้านบางยางครับตำบลนาถามเหนืออำเภอเมืองจังหวัดตรังครับเปิดสอบราคาจ้างก่อสร้างอาคารเรียนนะครับผู้สนใจครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่24 ธันวาคม 2555 นะครับ หรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087 897 7116 ได้ในวันและเวลาราชการครับ อบต.นาบิลล่าครับสอบราคาจ้างโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตนะครับระหว่างหมู่ที่2และหมู่ที่6นะครับตำบลนามิลล่าอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ ผู้สนใจครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่19 ธันวาคม 2555 นะครับหรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 203 393 ได้ในวันและเวลาราชการครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับรายการทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ครับขอบคุณบ่าวเอกนะครับใครที่จะมีข่าวฝากของบริการทำยังไงได้บ้างคุณสายชน
ค่ะ ค่ะก็สามารถที่จะโทรศัพท์มานะคะได้ที่หมายเลข 0752844181 นะคะ หรือว่าที่หมายเลข 075284161 ค่ะ หรือว่าจะแฟกซ์มาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075284181 เป็นทั้งโทรศัพท์แล้วก็เป็นแฟกซ์ด้วยนะคะ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ใช่ครับผม
ค่ะก็เป็นเน้นในเรื่องของข่าวบริการนะคะ
เอาละครับ
เพื่อสาธารณประโยชน์ด้วยนะคะ
ย้ำว่าฟรี
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
นะครับ เอาละครับมาที่เรื่องของ ราคายางกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ราคายางวันนี้ครับราคายางแผ่นดิบอยู่ที่กิโลกรัมละ83บาท79สตางค์นะครับยางแผ่นรมควันชั้น3อยู่ที่กิโลกรัมละ86บาท67สตางค์นะครับ
ค่ะ
มาที่ราคาปาล์มครับปาล์มผลทลายอยู่ที่ประมาณ2.60 บาทครับจนถึง3บาทนะครับผลปาล์มร่วงอยู่ที่2.60 บาทจนถึงประมาณ4บาท
ค่ะก็คงจะได้ติดตามกันนะคะ ว่านโยบายรัฐบาลช่วยราคาปาล์มนี่นะคะ จะเพิ่มเป็น5 บาทหรือเปล่านะคะก็ต้องดูกันต่อไปค่ะ
ใช่ครับ
คืออนุมัติแล้วแต่ว่าการซื้อขายจะเป็นอย่างไรก็ต้องดูกันอีกทีนะคะ
ครับผม
มาติดตามกันที่เรื่องของพยากรณ์อากาศนะคะ มีอากาศเย็นในตอนเช้าแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ 20% ของพื้นที่นะคะ ลมตะวันออกค่ะความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะวันนี้นะคะ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 34 องศาเซลเซียส วันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24 องศาเซลเซียสค่ะ วันนี้นะคะ ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:10 น.วันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:29 น.ด้วยนะคะ ก็เขาบอกว่ามีพิษเพิ่มนิดนึงนะคะ ก็คือว่าช่วงนี้ค่ะปริมาณฝนนะคะ 24 ชั่วโมง ตั้งแต่ 7 นาฬิกาของเมื่อวานนี้จนถึง 7 นาฬิกาวันนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 3.6 มิลลิเมตร
ก็สบายๆครับผม
สบายๆยังพอรับได้นะคะค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้สภาพอากาศก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นนะคะ
เพราะช่วงเช้าเนี่ยเช้ามืดนี่มันจะฝนตกหนักมากๆอย่างที่สถานีของช่อง 11นะครับตกหนักมากๆช่วงวันตี
ค่ะ ค่ะโอ๊ยในเมืองก็ตกเหมือนกันค่ะตกหนักเช่นเดียวกัน
3ตี 4ตี 5นะครับตกหนักมาก
ค่ะช่วงนั้น
ช่วงนี้แดดออกแล้ว
ค่ะ
นะครับก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย
แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็ครึ้มๆอีกแล้ว
คาดว่าน่าจะตกอีกนะครับ
ค่ะยังไง
ก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเป็นห่วงพี่น้องชาวสวนยางนะคะช่วงนี้อดกรีดยางกันเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าก็อย่าลืมนะคะช่วงไหนหน้ากรีดยางได้เยอะๆก็เก็บเงินด้วยนะคะช่วงไหนที่กรีดไม่ได้ก็ต้องเอาไว้ใช้จ่ายยามลำบากค่ะ
เก็บเงินไว้ ใช่ต้องมีรู้จักออมนะครับผมนะครับวันนี้เราสองคนพร้อมด้วยทีมงานนะครับลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ